ชายหนุ่มคนนี้ไม่ระวัง เผลอทำสบู่ตกพื้น วินาทีถัดมา กลายเป็นน้องสาวตัวจ้ำม่ำ เย็นมันกลับกลายเป็นแหวนวงนี้ สามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้ให้กลายเป็นผู้หญิง น้องสาวสบู่ยกเว้นชอบขัดผิวให้ไดฮุง ยังชอบดูละครสบู่ นอกจากนี้เธอไม่สามารถทนต่อสิ่งที่สกปรกได้ หยดน้ำหยดหนึ่งตกลงสู่พื้น เธอจะท้าทายแรงโน้มถ่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ด้วย บินไปที่นั่น บ้าเช็ดซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเดียวคือร่างท้วมของเธอ ทำให้ไดฮุงรู้สึกไม่สะทกสะท้าน จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนคุณบอกว่า ยิ่งล้างสบู่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเล็กลงเท่านั้น เมื่อไดฮังได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเขาก็สว่างราวกับไฟหน้า รีบพาสาวสบู่กลับบ้าน เดินสิบเก้าในตอนเช้าเหงื่อออกมาก มาอาบน้ำด้วยกันดีกว่า ในตอนเที่ยงเขาจงใจทำให้เสื้อของเขาเปื้อน นำมาขัดล้างรวมกัน ในตอนเย็นใช้ประโยชน์จากทรายกับคน ติดกันงอมแงมอีกแล้ว ดังนั้นทุกวันเขาอาบน้ำอย่างน้อยสามครั้ง สิบวันต่อมา ผิวของดยุสนั้นบางลงมาก ใช่แฟนเปลี่ยนไป ผอมแน่นอน เพื่อนของเขามองเธอน้ำลายไหล ไดหังรีบพาแฟนสาวกลับบ้าน แต่พอตื่นเต้นก็กระโดดขึ้นเตียง ทันใดนั้นก็นึกถึงปัญหาที่น่ากลัว ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป แล้วคุณแฟนสบู่ มันจะกลายเป็นฟองและหายไปหรือไม่ คิดถึงความเป็นไปได้นั้น ไดหังปฏิเสธคำขออาบน้ำทันที สำหรับคนรัก และเขาอาบน้ำวันละครั้งเท่านั้น กลิ่นเปรี้ยวบนเขา ห่างออกไป สามสิบ เมตรยังได้กลิ่น เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเขาต้องซื้อเจลอาบน้ำหนึ่งถุง เพื่อแอบไปอาบน้ำ ผลถูกจับโดยคนรักในการต่อสู้ ไดหังตกใจและทำเจลอาบน้ำหล่น คนรักอบอุ่นน้ำตาไหล ดุไดหังว่าเป็นแบดบอย มีสบู่ติดบ้านอย่างเดียวไม่พอ ขอให้นำเจลอาบน้ำกลับมาด้วย พูดจบเธอก็จากไปท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ไดหังรีบวิ่งไล่ตามเขา แต่มันก็สายเกินไป เขาเงยหน้ามองแฟนสาว แตกตัวเป็นฟอง วันจันทร์ เขาเผาเครื่องจ่ายสบู่ที่ระลึกชิ้นสุดท้ายของเธอ เศร้าไปสิบวินาที จากนั้นไดหังก็เอื้อมมือไปจับปลาทอง คราวนี้แฟนของคุณจะเป็นอย่างไร คุณรู้หรือไม่ว่าปลาทองสามารถจดจำได้เพียงเจ็ดวินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นานไดหังก็ขว้างปลาทองลงกับพื้น วินาทีถัดมา ปลาทองหมุนแปดร้อยครั้ง กลายเป็นสาวสวยผมแดง ว้าวคุณดูน่ารักมาก แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือความจำไม่ดี ไดหังเพิ่งเอื้อมมือไปตรวจสอบเอกสารของเธอ น้องสาวของปลาทองยกมือขึ้น เตรียมตบหน้าคนรักได้เลย เมื่อระยะห่างเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที เธอลืมว่าทำไมเธอถึงตีคน ได้กินข้าวแน่นอน แต่เธอยังควบคุมตัวเองไม่ได้ ทุกวันหากไม่รับประทานอาหาร ระหว่างทางไปหาของกินด้วย เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นไดหังจึงต้องล็อกตู้เย็น วางอาหารในที่ที่เธอเอื้อมไม่ถึง หน่วยความจำที่ไม่ดีก็มีข้อดีเช่นกัน แค่เล่าเรื่องตลกซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจแกล้งเธอไปตลอดชีวิต คนสองคนนั่งรถไฟเหาะ เธออาจรู้สึกใจสั่นอย่างต่อเนื่อง ให้แฟนปลาทองของคุณจำคุณได้ ทุกวันไดหังจะกลับไปพูดในสิ่งที่เธอพูด และสิ่งที่คุณสองคนทำร่วมกัน แล้วรุ่งเช้าจะแสดงให้เธอเห็น สิ่งเดียวเมื่อเวลาผ่านไป ไดหังทนไม่ไหว หลังจากวาดรูปหัวใจบนมือของเธอแล้ว เขาทำให้เธอกลายเป็นปลาทอง ครั้งนี้เขาต้องการที่จะกลายเป็นแฟนที่มีความทรงจำที่ดี ไดหังโยนมีดปอกผลไม้ทิ้งไป วินาทีต่อมามีดก็หันเข้าหา แฟนเย็น เพียงแค่เหลือบมอง ยุงตัวเมียเพิ่งตกหลุมรัก เธอถูกตัดออกเป็นสามส่วนทันที เจอกลุ่มอันธพาลหลอกลวง เธอยืนอยู่ตรงหน้าไดหังทันที แย่งกันสองนัด เสื้อผ้าบนร่างกายของฝ่ายตรงข้าม แค่อกหัก เธอยื่นมือออกมา พี่ใหญ่เกือบถูกผ่าครึ่ง อันธพาลตกใจวิ่งหนีไป สิ่งเดียวน้องสาวผู้เย็นชามักจะเย็นชามาก เหมือนมีคนเป็นหนี้เงินของเธอ ไดหังพาเธอออกไปทุกที่ จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาผ่านร้านขายปลา ดูเหมือนเธอจะรู้จักเจ้าของร้าน ตรงไปที่คำถาม มีดที่คุณใช้ดีหรือไม่ เป็นมีดที่ดีที่สุดที่ฉันเคยใช้ แล้วมีด แตงโม เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วล่ะ ฉันคิดว่าฉันไม่มีสิ่งที่คุณต้องการ ลาก่อน เปิดออกก่อน เธอเคยเป็นมีด แตงโม ที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา มักจะดำเนินการโดยเจ้าของร้าน ถามคนอื่นว่าแตงโมลูกนี้สุกหรือยัง คุณสามารถบอกได้ว่าเธอมีความสุขกับชีวิตที่แล้วของเธอมาก ได้หังอักและขับรถออกไป และให้แฟนอยู่ ยังไงเจ้าของร้านก็ไม่ใช่สื่อ หลังจากกลับบ้าน เขาเริ่มเบื่อ คนรักเลี้ยวบ้า โยนตุ๊กตารัสเซีย นี่คือน้องสาวของฉัน ดีจังมีคนใช้บริการแบบนี้เยอะ แต่ต้องใช้ความพยายามสักหน่อย เช้าวันรุ่งขึ้น เขากลายเป็นกระบองเพชรอีกครั้ง ผลลัพธ์เมื่อกอด เขาถูกเผาเป็นรังผึ้ง จากนั้นทุกวันเขาก็กลายเป็นผู้หญิง เมื่อได้หังเล่นเอาเฟอร์นิเจอร์ในบ้านพังหมด เขายังไม่พบคนรักที่เหมาะสม จนกระทั่งฉันเห็นโทรศัพท์บนโต๊ะ ทันใดนั้นเขาก็มีความคิดที่กล้าหาญ หากโทรศัพท์กลายเป็นแฟนทันที คุณต้องใส่ใจมากใช่ไหม มองสาวสวยตรงหน้า ไดหังอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ แฟนโทรศัพท์วางมือของเธอบนหน้าอกของเขา วินาทีต่อมาคุณก็รู้ คุณชอบฟังเพลงอะไร คุณชอบดูหนังเรื่องอะไร ไดหังรู้สึกหิว เธอสั่งอาหาร แล้วดีดนิ้ว เปิดลำโพงบลูทูธอย่างระมัดระวัง ว้าวคุณรู้ได้อย่างไร เขาอยากกินสิ่งนี้ ประวัติการค้นหา วิธีเปลี่ยนอาหารริมทางให้เป็นร้านอาหารระดับไฮเอนด์เช้าวันต่อมาทั้งสองคนก็ลงไปข้างล่าง แกร็บปรากฏตัวต่อหน้าเขา คุณคือสวรรค์ ด้านบนหายไปแฟนสาวทางโทรศัพท์ลูบนิ้วของเธอ แสดงร้านอาหารอร่อยทั้งหมดในเมืองทันที ผ่านคุณสมบัติการค้นหาอัจฉริยะของฉัน นี่คือร้านข้าวหน้าเนื้อที่ดีที่สุดในย่านนี้ ดูเหมือนว่าฉันซื้อความคิดเห็นอีกครั้ง ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามา แฟนโทรศัพท์ติดตามตัวบ่งชี้สุขภาพของเขาเสมอ ทันใดนั้นหัวใจของไดฮังก็เต้นเร็วกว่าปกติ เธอตรวจสอบคลังข้อมูลทันที เมื่อปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นของไดฮังก่อนหน้านี้เขาแอบรักอีกฝ่าย ในเวลานี้หญิงสาวก็เห็นเขาเช่นกัน ยังยินดีที่จะแนะนำแฟนรวยของเธอ และอย่าลืมเยาะเย้ยแฟนสาวทางโทรศัพท์ของไดฮัง บอกว่าสายตาของเขาแย่ลงเรื่อยๆ ไปไปมามากับป้าแก่ๆ แฟนโทรศัพท์ไม่พอใจมาก พลางเหลือบมองอีกฝ่าย ในขณะเดียวกันก็แฮ็กโทรศัพท์ของเธอ ตรวจสอบประวัติการแชท พบว่าเธอเป็นราชาแห่งท้องทะเล เธอจึงใช้โทรศัพท์ของเธอ ส่งข้อความถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของเธอ เชิญพวกเขาไปที่ร้านอาหารเพื่อพบกัน หลังจากนั้นไม่นานคนรักของหญิงสาว มาที่นี่ในทางกลับกันตอนแรกเธอต้องการอธิบาย แต่เมื่อพวกนิโกรเข้ามา สุดท้ายเธอก็ทนไม่ได้ สะพายกระเป๋าเหยียบตูดวิ่งหนี หลังจากเหตุการณ์นี้ ไดฮังรู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว เขาถอดแหวนแปลงร่างออกและมอบให้เธอ และบอกว่าจะไม่เปลี่ยนแฟนในอนาคต ไม่คาดคิดว่าชีวิตจะบิดเบี้ยวเหมือนความฝัน ในขณะที่เขาหลับสนิท แฟนสาวกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่สวยงามสี่คน มัดเขาเป็นขา เธอต้องการเปลี่ยนเขาเป็นหุ่นยนต์ ให้เขาได้สัมผัสถึงความรู้สึกของการถูกควบคุมโดยผู้อื่น ทุกครั้ง ฉันไม่อยากเล่นเกม ร่างกายของฉันร้อนไปหมด เขายังคงแกล้งฉันอยู่ ค่าใช้จ่าย เล่นเกมต่อ ตลอดทั้งคืนโดยไม่พักผ่อน ทุกครั้ง ฉันรู้สึกว่าเขาแย่มาก ไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว เขายังคงเซลฟี่ต่อไป แก้ไขภาพเสมือนจริงที่สะดุดตาด้วย ทุกครั้งที่คุณทิ้งฉัน ถึงฉัน ล้วนเคยพังทลายความงาม ยังมีอีก ฉันไม่อยากเข้าห้องน้ำกับคุณจริงๆ ในร่างกายของฉันมีแบคทีเรียมากกว่าฝารองนั่งชักโครกหลายเท่า มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับพวกคุณ สติปัญญาของฉันดีกว่าคุณเป็นหมื่นเท่า คุณต้องการควบคุมฉันบนพื้นฐานใด ฉันต้องให้คุณได้สัมผัสมัน ความรู้สึกของการเป็นตัวเป็นตนหลังจากการเข้ารหัส ไดฮังกลายเป็นหุ่นยนต์ ต้องทำงานล่วงเวลาต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกระทั่งเพื่อนของเขาทินฮวงได้พูดคุยกับเขา เธอเพิ่งค้นพบสิ่งผิดปกติ มันเหมือนพูดแบบสคริปต์แห้งๆ ยิ่งกว่านั้นการตัดต่อภาพยังใช้ฟิลเตอร์สัตว์ที่เขาเกลียดที่สุดอีกด้วย เธอไม่สบายใจและรีบไปที่บ้านของไดฮัง แน่นอนว่าเขาพบว่าเขาถูกควบคุมโดยโทรศัพท์ แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเธอมีแหวนแปลงร่างด้วย น้องสาวโทรศัพท์ใช้น้ำหนักเพื่อกลายเป็นนักมวยปล้ำหญิง ทินฮวงไม่ยอมแพ้ ใช้น้ำหนักเพื่อกลายเป็นนักมวยปล้ำทันที ทั้งสองวิธีมีค่าน้อยกว่าตัวเลข ดังนั้นนักมวยปล้ำหญิงจึงถูกซ้อม ฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นน้องสาวของนินจาทันที หนึ่งเสียง นักมวยปล้ำพ่นเลือดสดทันทีและต่อสู้ แล้วญี่ปุ่นล่ะ ดูเหมือนเราต้องใช้เทคนิคแบบจีน เธอขว้างดาบของเธอลงกับพื้น กลายเป็นนักดาบทันทีเมื่อเห็นเช่นนั้นน้องสาวทางโทรศัพท์ก็กำลังจะเมินคนอีกสองสามคน ทันใดนั้นต่างหูของเธอก็เปล่งประกาย ปรากฏว่าแบตเตอรี่กำลังจะหมด ไดฮังเห็นสิ่งนี้ก็รีบเข้าไป ถอดสายชาร์จโทรศัพท์อย่างรวดเร็ว ดูน้องสาวของเธอในรูปแบบเดิมของเธอ ในที่สุดไดฮังก็ตระหนักได้ ไม่มีอะไรสามารถกลายเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบได้ แค่คนที่อยู่เคียงข้างเสมอมา รู้จักเขาดีก็อยู่กับเขาได้จนสิ้นอายุขัย หากคุณเป็นเจ้าของแหวนดังกล่าวด้วย คุณต้องการเลี้ยวอะไร มาเป็นคนที่คุณรักที่สุด หนังจบลงที่นี่ ลาก่อนแล้วพบกันใหม่